วันที่ 23 มิถุนายนเอ้ย มิถุนายน โอ้โหทำงานจนลืมวันลืมเดือนลืมปีนะครับ 23 มิถุนายน 2565
ดู ขออนุญาตครับขออย่าครับ
ขอบพระคุณครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาตรง เป็นนิมิตหมายที่ดีที่อบต.พรหมณีนะครับ นะฮะอบต.พรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เบิกเลิกนะครับ พี่หนุ่มมาเห็นแล้วตกใจ เป็นอะไรที่อบต.ทุกอบต.สมควรที่จะทำ วันนี้เราอยู่ที่อบต.พรหมณีนะครับ อ่ะมาดูกัน
จัดฉากเขาเรียกจัดฉาก
<laughs> ขำปนความภาคภูมิใจมาก วันนี้อบต.พรหมณีนะครับ จัดเรื่อง
ไม่ทางรปภไม่อนุญาตให้ดำเนินการอะไร
คืออย่างนี้ครับเราไลฟ์สดชื่นชมก็สมควรจะต้องทำนะครับ
ชมก็ไม่ได้
เพราะท่านตั้งโต๊ะรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนยินดีต้อนรับผู้ได้รับความเดือดร้อนหมู่ที่ 8 ตำบลพรหมณีขออนุญาตครับขออนุญาตไลฟ์สดประชาสัมพันธ์นะครับ ขออนุญาตไลฟ์สดประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน ยินดีต้อนรับผู้ได้รับความเดือดร้อนหมู่ที่ 8 ตำบลพรหมณี เรื่องรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ
ขอนะครับ
ผมขออนุญาตก็ไลฟ์สดประชาสัมพันธ์
คือเราไม่อนุญาตครับต่อให้ประชาสัมพันธ์ก็ขออนุญาตครับ
ก็ขออนุญาตด้วยครับ
ไม่ได้
ไลฟ์สดประชาสัมพันธ์
ไม่อนุญาตให้สดครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ ก็นี่ไงครับคุณบอกคือพวกเราไม่ถือให้เห็นหน้านะครับไม่เปิดเผยของเราไป
ก็ เอ๊ะ มันผิดกฎระเบียบหรืออะไรยังไงอ่ะเราไม่เข้าใจในฐานะของเราเป็นสื่อมวลชน แขนงหนึ่งนะครับ เราก็มาประชาสัมพันธ์ว่าอบต.พรหมณีเป็นนิมิตหมายที่ดีวันนี้นะครับ ได้จัด โต๊ะ รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็ เหมือนกับเราถ่ายทำอ่ะ ก็ขออนุญาตตรงเนี้ย <coughs> ต้องขออนุญาตถ่ายทำเรื่องอะไรอ๋อเหรอครับ โอเคก็เดี๋ยวมีคนในพื้นที่มาร้องเรียน ถ้างั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับผมก็สัมภาษณ์คนที่เขาร้องเรียนก่อนนะครับ ผมสัมภาษณ์คนที่ร้องเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวก็ให้คนที่เขาร้องเรียนเนี่ย มาไหนๆเราตั้งโต๊ะแล้วเนี่ยเพราะยังไงซะอบต.ผมก็เชื่ออบต.ผมนี้ก็ต้องถ่ายรูปถูกไหมฮะประชาสัมพันธ์อบต.ถูกไหมฮะ
อย่างมากก็คือถ่ายรูปไว้ใบสองใบ เห็นว่ามีการใช้ห้องประชุมแค่นั้น
อย่าไปถ่ายรูปหน้าเขาครับ อย่าไปถ่ายรูปเขาเขาจะฟ้องเขาแจ้งตำรวจให้จับแล้วครับผมเมื่อกี้เขาบอก
ก็ผมก็พยายามจะถ่ายหน้า อ๋องั้นก็ให้ตำรวจแจ้งจับเลย
ให้ตำรวจแจ้งจับแล้ว
ให้ตำรวจมาจับผมเลยครับ เจ้าที่ตำรวจครับ
อย่าไปถ่ายรูปเขา
ผมจะมอบตัวตรงนี้เลยนะครับ แต่ ต้องทำให้มันถูกวิธี ทำบันทึกจับกุมด้วยนะครับ เราก็แค่เป็นตัวแทน ของประชาชน แล้วก็อยากจะถ่ายทอดสดออกไป การทำงานที่ดีเนี่ยมันผิดตรงไหนครับ ถูกไหมฮะ ในเมื่อ
นิติกรเขาบอกตำรวจให้มันแจ้ง
อบต. ทำงานที่ดี เราก็ถ่ายทอดสดออกไป ว่าคุณทำงานดี ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนชาวบ้านประชาสัมพันธ์นะครับ ชาวบ้านในตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก วันนี้ครับอบต.พรหมณีเปิดรับ เรื่องราวร้องทุกข์นะครับ วันนี้ เจ้าที่ตำรวจครับ วันนี้เรามาถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมฮะประชาสัมพันธ์แต่ถ้าเกิด ท่านนิติกรเขาแจ้งความร้องทุกข์กับท่านให้จับผม ท่านก็ดำเนินคดีได้ตามกฎหมายเลยนะครับ เอาบันทึกจับกุมมายังครับพี่
ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นคุยกันก่อนจะไม่ถึงขนาดนั้นที่
ผมขอให้ท่านเอาบันทึกจับกุมมาแล้วก็จับทำบันทึกจับกุมผมที่นี่
ผมครับ
ว่าผมมาทำอะไร
เดิมครับ
ในการที่ ถ่ายทอดเรื่องราวของชาวบ้านที่เดือดร้อน
ครับชาวบ้านมาร้องทุกข์
นะครับ ชาวบ้านเขาไม่มีความเข้าใจ เขาอยากจะร้องทุกข์กับท่านนายกเนี่ย ท่านนายกท่านก็เห็นใช่ไหมฮะ เขาก็มาตั้งโต๊ะรับเรื่องราวร้องทุกข์ผมก็เป็น สื่อหนึ่ง
ผมมารักษาความสงบเฉย
ใช่ครับใช่ไหมฮะเขาก็ขอแรงท่านมาถูกไหมฮะ ว่ามารักษาความสงบ ชาวบ้านมาร้องทุกข์ที่มันจะไม่สงบตรงไหนครับ ท่านถูกไหมฮะ ซึ่งอบต.ซึ่งเป็น สำนักงานส่วนท้องถิ่นถูกไหมฮะ ก็ต้องรับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านอยู่แล้ว แล้ววันนี้อบต.ก็ให้เกียรติ ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนท้องทุกข์เนี่ย ขอแรงตำรวจมาเนี่ย ชาวบ้านก็ตกใจอ่ะ เหมือนชาวบ้านเข้ามาทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมฮะน้องๆตำรวจ ชาวบ้านเขาตกใจเลยเนี่ย
จะมีเรื่องมีราวกันครับผมแค่
ไม่มีหรอกครับเขาแค่มายื่นเรื่องร้องทุกข์
ท้องถิ่นนั่นแหละทำให้เป็นเรื่องใหญ่
ดูครับ ดู ชาวบ้านก็มากัน 20-30 คนเนี่ย
อย่าถ่ายหน้าครับอย่าถ่ายหน้านะครับ
เอาเลย ถ้าเรามาร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วเราไม่โชว์หน้าไม่โชว์ชื่อเราเนี่ย เราก็ต้องหลบๆซ่อนๆต่อไปถูกไหมฮะ ในเมื่อชาวบ้านร้องทุกข์กล่าวโทษได้ เราก็มาขอความร่วมมือกับอบต.ถูกไหมฮะ ที่จะต้องรับเรื่องร้องทุกข์ของเรา ถูกไหมฮะ เนี่ยแล้วชาวบ้านมาเนี่ย เสียเวลา เสียงานเสียการแต่ชาวบ้านต้องการ ให้อบต.เนี่ยรับเรื่องร้องทุกข์ของเราถูกไหมฮะ ว่าเราเดือดร้อนเช่นไร เขาก็ตั้งโต๊ะรับเรื่องราวร้องทุกข์ของเรา ถ้างั้นก็รบกวนชาวบ้านครับมาเข้าแถวเซ็นชื่อ ว่าเราร้องทุกข์ก่อน พี่ไก่ครับ เดี๋ยวต้องให้ชาวบ้านเข้าแถวเซ็นชื่อรับเรื่องร้องทุกข์เซ็นชื่อก่อน ชาวบ้านเปียก เดี๋ยวให้ชาวบ้านเข้าแถวเซ็นชื่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำเรื่อง ร้องทุกข์เข้าไป
มีชาวบ้านที่เขาอยากมาอีกครับแต่ที่เขาต้องติดนักเรียนติดอะไรหลายๆอย่างเอาไว้วันนี้มาดูข้อมูลให้จะได้เป็นจริงเป็นจังแค่ไหน
อันนี้พี่หนุ่มถ่ายหน้าเราได้เนอะ
มาเยอะ
ถ่ายหน้าเราได้นะ
จากหนึ่งต้องเป็นสอง
นั่นแหละ ใช่ครับ ใช่ครับฝั่งคลอง
ไม่เรามาด้วยความจริงใจเรามาด้วยตรงไปตรงมาไม่ได้จ้างมาเลยมันไม่ได้
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ
ผมอยากรู้ว่าอย่างทำแบบนี้ทำได้ไหม
ใครหาว่าจ้างมาเดี๋ยวเราแจ้งความกลับหมิ่นประมาท มาด้วยใจบริสุทธิ์ใช่ไหม มาด้วยใจมีเรื่องร้องเรียนถูกไหม
อยากรู้ว่ามันทำได้ไหมแค่นั้นเอง
มาเรามาด้วยใจถูกไหม เราเดือดร้อนถูกไหมมีใครจ้างมาป่ะเนี่ยไม่มีเดี๋ยวเชิญเซ็นชื่อรับเรื่องร้องเรียนเลยครับ เรามาด้วยใจถูกไหมฮะ เรามาด้วยใจไม่มีใครจ้างเรามานะ เอาเชิญเซ็นชื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ครับ แล้วเดี๋ยวพี่ไก่ครับรบกวนเป็นโต้โผ เดี๋ยวเราจะเขียนเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อย่างถูกต้องวันนี้พี่ โอเคครับ
เขามีแต่บริการประชาชนให้มาขู่ประชาชน
อ๋อ
ไอ้น้องนี่คนนี้ใคร
ไม่รู้
เราอยากให้เขารับรู้เขาตอบว่าทำได้หรือไม่ได้แล้วถ้าทำแล้วเกิดความเสียหาย
ข้างบนที่อยู่บนตึกเสื้อสีน้ำตาลใคร
ไม่ทราบหรอกครับ
แล้วผู้หญิงคนไหนวะ ผู้หญิงแก่ๆนั่นแหละคือว่าเข้าคนแรก
เราทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ก็เริ่มต้นเลย
ชาวบ้านเขาร้องเรียนเรามา ว่าวันนี้จะมีการ มาร้องทุกข์กล่าวโทษร้องเรียนใช้คำว่าร้องเรียนกับอบต.อยากให้อบต.รับเรื่องร้องเรียน แต่ก็กลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่าเรามาแล้วเราเจอเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
บอกบัตรไม่มีหรอกเรา
ขับรถเข้ามางงก็เอ๊ะพี่ๆตำรวจมาทำอะไร
อะไรอีก
อุ้ย อบต.เขาอุตส่าห์ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเลยเชียวหรือ เป็นเรื่องที่ดีไงครับถูกไหมฮะ ดู นะครับ
ใครจะรู้ล่ะ เขาเที่ยวมาแบบนี้
ผมมีหนังสือต่อให้คุณ
เขาไม่ได้ตอบเราไปหรอก
เนี่ยคุณไม่ตอบผมอ่ะ
เขาไม่ได้นัดเราไปเรามา
คุณตอบอะไรผมมาเนี่ยคุณชี้แจงให้ผมได้ไหม
ก็อย่างนี้นะเปียก เดี๋ยวเรา ให้ชาวบ้านเซ็นชื่อ นะ วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ เราชาวบ้านเซ็นชื่อ โดยที่เราไม่ต้องไปล่าเองแล้วเดี๋ยวต้นขั้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเขียนต้นร่าง ให้พี่ดร.ไก่เนี่ยเขียนต้นร่างว่า เรามาร้องอะไรกันมั่งนะตอนนี้ให้เซ็นชื่อก่อน ก็เป็นการดีไหมอบต.เขาตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนเราเลยนะ
แต่ผมก็อยากทราบนะพี่ต่อไปว่าไอ้ก่อนหน้าที่ผมมาร้องน่ะคุณไปอยู่ที่ไหนคุณไม่ออกมารับผมแบบนี้เลย คุณไปอยู่ที่ไหนคุณทำอะไร
ยังไม่ได้เตรียมการตอนนี้เตรียมแล้ว
ไม่เป็นไรเราจะไม่
ดีแล้วเขาปรับปรุง
เราจะไม่เอะอะโวยวายเป็นการนิมิตหมายที่ดีไง
เดี๋ยวเขาปรับปรุงนะ
เป็นการเริ่มต้นนะครับที่ชาวบ้านหมู่8ตำบลโพนีเนี่ยทำให้เป็นตัวอย่างแล้วอบต.เนี่ยใส่ใจเราใช้ว่าใส่ใจนะวันนี้นะ
ใช่
ใส่ใจนะ มารับเรื่องร้องเรียนอย่างถูกต้องนะครับตั้งโต๊ะรับเฉพาะเรื่องนี้แต่วันนี้ใครมีปัญหาอยากจะมาร้องเรียนอะไร อยากจะให้อบต.ดำเนินการอย่างไร นะครับ ก็มาร้องเรียนได้วันนี้อบต.พรหมณี ตั้งโต๊ะนะครับ
ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ก็ได้ไหนเรามา
แต่เผอิญ ท่านนิติกรก็อาจจะ อากาศร้อนนะ ท่านนิติกรเขาอากาศร้อน
ต้องมีเจ้าหน้าที่มา
เขาเดินมาแจ้งกับท่านผู้หมวดใช่ไหมฮะ ว่า ให้จับกุมผมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่นิติกร คนอ้วนนิติกร
ไม่เป็นไร
ให้ห้ามก็บอกห้ามไลฟ์สดห้ามไลฟ์สด
ไม่เราขออนุญาตแล้วผมก็บอกกับท่านผู้หมวดตั้งแต่แรกเลยว่าต้องขออนุญาตไลฟ์สดนะเป็นการถ่ายทอดการทำงานลงไปถูกไหมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมฮะ เป็นเรื่องที่ดีนะ ในการที่จะดำเนินงานรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากชาวบ้าน ถูกไหมครับ มันไม่ดีตรงไหนเนี่ย ก็ผม พี่หนุ่มมาพร้อม ไม่ได้หนีไปไหน
ชาวบ้านก็ตายร้องทุกข์ไม่ได้ เฮ้ยใช่ละ จะเล่นกฎหมายอย่างเดียวเลย
ก็อย่างนี้ ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ถ่าย หน้าท่าน
มันก็ประมาณนั้น ถ้าเกิดความเสียหายอ่ะ
เขียนลงไปเลย
ขอบคุณมากครับ ตรงนี้เนี่ยอบตบอกว่าไลฟ์ไม่ได้นะครับปัญหาร้องทุกข์
อ้าว
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยทางอบตเนี่ยก็ยังเปิดใจไม่ 100% นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านมีความเดือดร้อนมายื่นเรื่องร้องเรียนเป็นทางการแต่ทางอบตเนี่ยก็ยังไม่เปิดใจกว้างซะทีเดียวคือมีการห้ามไลฟ์สด มีการห้ามไลฟ์สด
ก็เอาเป็นว่าเราไลฟ์บรรยากาศทั่วๆไป
ไลฟ์บรรยากาศทั่วๆไปได้
นะครับไลฟ์บรรยากาศทั่วไปแต่จริงๆมันคือนิมิตหมายที่ดีไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ในการที่อบตทุกอบตสมควรจะทำเช่นนี้ถูกไหมพี่
ควรจะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยนะที่อบตทำแบบนี้
ก็เรารู้สึกอึ้งทึ่งกับการ ตั้งโต๊ะรับบริการประชาชนที่ร้องเรียน
ใช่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 
มันเป็นเรื่องที่ดีไง
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
เราก็จะถ่ายทอดสดออกไปว่าอบตทุกอบตสมควรทำเช่นนี้
แต่ว่าอบตก็ยัง ไม่กล้าที่จะให้ไลฟ์สด
อือฮึ
ให้ชาวบ้านได้รับรู้
อืม
อันนี้ก็ถือว่า เปิดใจแต่ยังไม่ได้เปิด 100% <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยๆครับก็เป็นการ
ใช่
รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่ดีเพราะมีการตั้งโต๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะมีการถ่ายรูปถ่ายอะไรเป็นไว้เป็นหลักฐานว่าประชาชนเข้ามาร้องเรียนนะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่มีแค่กระดาษเปล่าๆนะ
แต่ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนายกนะ
อ่าฮะ
ขอบคุณนายกแล้วก็ขอบคุณทางอบตนะที่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มารับเรื่องร้องทุกข์
อ่า อ่า
แล้ว
บริการประชาชนไม่ใช่มาทำกิริยามารยาท
ทางอบต ก็เกรงว่าจะมีปัญหา
เดี๋ยวลงชื่อเสร็จแล้วก็เข้าห้องประชุมใช่ไหมโอ้ยขอบคุณมากเลยครับลงชื่อเสร็จแล้วเข้าห้องประชุมเห็นไหมฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีอ่ะ ถูกไหม ลงชื่อเสร็จก็เข้าห้องประชุมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพูดจากันในนั้นในห้องประชุมเราก็จะไม่ไลฟ์สดถูกไหมแต่นี้เราไลฟ์บรรยากาศทั่วไป
เปิดห้องประชุมเนี่ยมีตำแหน่งหลักไหมนายกมาไหมผอ.
ก็น่าจะมีรองนายกมีปลัดมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
ช่างมีไหม ผอ. ช่างมาไหมปลัดมาไหม
ก็น่าจะทุกฝ่ายครับ
มันต้องให้ครบเนี่ยมันต้องครบมันถึงจะคุยกันได้
อ่า
ถ้าเอาตัวที่ไม่มีทำงานจริงมันจะตัดสินใจไม่ได้ไง
ฮะ ก็เอาอย่างนี้นะครับ ท่านผู้หมวดครับเมื่อกี้ท่าน ผู้กอง ก็เดินทางกลับไปก่อนแล้วมีภารกิจ ท่านสารวัตร ก็สอบถามท่านไว้ก่อนเลยเพราะท่านเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกนะ ผมไม่ได้ไปคุกคามใคร ผมก็ขออนุญาตท่านแล้วว่าไหนๆมันมาทางขนาดนี้แล้วก็ขออนุญาตไลฟ์สดประชาสัมพันธ์
ขออนุญาตทำไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ผมแต่
ถูกแต่ผมแจ้งท่านแล้วไงแต่ผมแจ้งท่านแล้ว
ครับ หน้าที่ของ
ถูกไหมฮะ
ผมไม่รู้การจะไลฟ์สดแล้วผิดกฎหมายอะไรไหม
มันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรหรอกครับถ้าเราไม่ได้ไปด่าใคร
ใช่ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ด่าใครผมประชาสัมพันธ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็ระวังนิดนึงเพราะ
มันทำได้อยู่แล้วครับถูกไหมฮะ
ช่วงนี้กฎหมายมันมีอะไรมาเพิ่มเติม
ไม่เป็นไรครับ
ใช่ไหมมีเพิ่มเติมการถ่ายรูปการอะไรที่เสียวครับมันเป็นห่วง
กฎหมาย ถ้าจะป้องกันอะไรมันก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับผม
แต่มัน ต้องยึดถือถึงความบริสุทธิ์ใจ และเจ้าหน้าที่รัฐทำงานเนี่ย เราถ่ายรูปประชาสัมพันธ์ได้ ถ้าเกิดไลฟ์สดไม่ได้ ก็ห้ามถ่ายรูปลงนะครับ
ไม่ถ้าเขาเดือดร้อน
วันนี้เขาว่าไงครับหรือรับเรื่องไว้อย่างเดียว
เขารับเรื่องแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปิดห้อง เพื่อให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น นี่เป็นสิ่งที่ดีไงครับ ถูกไหมฮะ
แล้วเขามีคนที่ตัดสินใจได้มา
เนี่ย
ไหม
ก็
หรือแบบ
อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆถ้านายกไม่อยู่ ก็เป็นรองนายกเป็นปลัด เป็นผอฝ่ายต่างๆ ที่ต้องดูแล ก็มารับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แล้วก็อธิบายความให้ชาวบ้านเข้าใจ เป็นสิ่งที่ดีครับ มันไม่ดีตรงไหนเนี่ย แล้วพี่หนุ่มก็ถ่ายทอดสดออกไป พูดชมตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่กลับกัน ก็ท่านอาจจะอากาศร้อนนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าพี่หนุ่มจะต้องโดนจับในฐานะท้องสื่อถ่ายทอดในเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนแท้ๆเนี่ย ก็ให้มันโดนจับตรงนี้เลยอบต.พรหมณี นะครับ ก็ขอให้ท่านสารวัตร เอาบันทึกจับกุมมาจับพี่หนุ่มได้เลยนะครับ วันนี้ยอม ไม่ต้องมาประกันด้วย อยากจะนอนในคุกสักวันหนึ่งอะเอา จับได้เลยครับ
ให้สื่อมันรู้ที
ถ้าเกิดทำงานนะครับ เพื่อมวลชนขนาดนี้ทำงานเพื่อประชาชนขนาดนี้ ถ้าจะต้องโดนจับ เอาเลยครับ <laughs> นะ ขนาดนี้ก็ เดี๋ยวชาวบ้าน ลงทะเบียนเรียบร้อย เขาก็เปิดห้องให้ประชุม เป็นสิ่งที่ดีไม่ดีตรงไหน
ถ้าประชาชนทำเงี้ยถ้าผิดโดนจับ
โดนจับ
ถ้า ทางราชการทำอ่ะ ไม่โดนเหรอ
อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีเราไม่กล่าวหาใคร
ถ้าพูดว่าผมถามเฉย ก็ดูดิ
ฝากหน่อยแล้วกันกดไลค์กดแชร์กันไป
เราที่รายการ อะไรว่าได้สดไม่ได้
เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราทำในสิ่งที่ดีนะ เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี กับ คือเราไม่อยากให้ระบบราชการเนี่ย มาตั้งแง่แล้วก็คิดกับเราในทางลบ ทำไม ส่วนงานราชการน่าจะเข้าใจบริบทของความเดือดร้อนของประชาชน ในเมื่อประชาชนไม่เข้าใจการทำงานของท่าน ท่านก็แค่เปิดใจนะครับ แล้วก็ ปรึกษาหารือ อธิบายความให้ชัดเจน เราถ้าเราไม่ตั้งแง่กันเนี่ยทุกอย่าง มันก็จะออกมาด้วย ความถูกต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ แต่ในเมื่อถ้าเกิดเราพยายามจะสื่อสารออกไปในทางที่ดี ถ้าเกิดคุณคิดเยอะไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีผมยังไม่เคยคิดเยอะเลยนะ ทุกวันนี้ที่ทำงานผมไม่เคยคิดเยอะ เราคิดว่าทำงานเพื่อความถูกต้อง และอยากให้หน่วยงานราชการอื่นๆเห็นประโยชน์ ในความเดือดร้อนของประชาชนมาก่อน นะครับส่วนอะไรที่มันเคลือบแคลงสงสัย ท่านก็แค่มีหน้าที่อธิบายความ วันนี้ในสิ่งที่พี่หนุ่ม กับพรรคใหม่ทำ เราก็ คิดอยู่แล้วล่ะครับว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้าง กับหน่วยงานราชการแต่ในความบริสุทธิ์ใจที่เราต้องการสื่อถ่ายทอดออกไปเนี่ย เราต้องการทำให้เห็นว่า หน่วยงานราชการเข้ามาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ดูแลความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณทำเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันไม่ดีตรงไหนนะครับจะต้องมาห้ามนู่นห้ามนี่มีกฎหมายนั่นมีกฎหมายนี่ กฎหมายเนี่ยเขาออกมา เขาให้พิจารณาถึง การตั้งใจการกระทำ ถ้าเกิดเราถ่ายทอดสดออกไปแพนกล้องออกไปแล้วไปติดใคร แล้วจะต้องมาร้องทุกข์กล่าวโทษเราไปซะทั้งหมด ก็ว่ากันครับนะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณพยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาให้กับคนอื่นเขา คุณก็อาจจะต้องโดนดำเนินคดีกลับได้เช่นกัน เพราะงั้นวันนี้ เราก็ขอเป็นตัวแทนของชาวบ้าน หมู่8ตำบลพรหมณีนะครับ ร้องทุกข์กล่าวโทษเอ้ยไม่ใช่ครับร้องเรียนร้องทุกข์ กับอบต.พรหมณีแล้วเดี๋ยวให้อบต.พรหมณีเขา อธิบายความอีกทีนึง ว่าเรื่องที่ประชาวบ้านสงสัยเนี่ยเขาจะตอบกันยังไง
ใช่ไหม
ก็ น่าจะต้องขอปิดการไลฟ์สด
มาเที่ยวเที่ยอะไรอ่ะ
วันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
มาเที่ยวอย่างมึงอยู่มึงมาแค่คนละเที่ยวกูมากี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เพราะเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเมื่อประชาชนลงชื่อกันหมดแล้ว ก็จะเข้าไปในห้องประชุม เราในฐานะที่เป็นตัวแทนก็ขอเข้าไปนั่งฟังด้วยโดยที่จะไม่มีการไลฟ์สดนะครับในวาระนี้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีก็แค่นี้ก่อน ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ในการทำงานของเรา สุดท้ายนี้ผมมองว่าอบต.พรหมณีทำงานได้ดีนะครับ ที่ตั้งโต๊ะ รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับของชาวบ้าน เป็นสิ่งที่ดีครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ